ค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาหมอนรองกระดูกสันหลังปลิ้นยื่นเคลื่อนนะคะ การลุกจากที่นอนก็ค่อนข้างสำคัญนะคะ อ่าปกติคุณลุกจากที่นอนแบบนี้ไหมคะ อ่าใช่ไหมปกติคุณลุกแบบนี้นะคะ การลุกแบบนี้มันจะส่งผลทำให้กล้ามเนื้อท้องนี่ออกแรงค่อนข้างเยอะแรงดันหน้าท้องจะส่งผลทำให้มีปัญหา ปวดจากหมอนรองกระดูกสันหลังปลิ้นยื่นเคลื่อนมากขึ้นนะคะทำให้การรักษานั้นไม่ดีขึ้นนะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับการลุกจากที่นอนก็ให้เริ่มจากนะคะ อ่าตะแคงตัวลงนอนแบบนี้ ก่อนอื่นนะคะเวลาเราจะลุกนะคะให้ตะแคงตัวก่อนด้านใดด้านหนึ่งนะคะจากนั้นเอาขาลงจากที่นอนนะคะศอกด้านล่างยันมือด้านบนยันนะคะ อันนี้มันจะทำให้ลดลดแรง กระทำของ กล้ามเนื้อท้องนะคะทำให้เราลุกได้ดีขึ้นนะคะสำหรับในกรณีนะคะ ในในบางคนที่ ตะแคงตัวแล้วลุกขึ้นนั่งไม่ได้นะคะเนื่องจากอาจจะปวดเยอะนะคะค่อนข้างเยอะนะคะก็จะลุก ในท่านอนตะแคงแล้วลุกนั่งไม่ได้ ให้ลองปรับเป็นนะคะนอนคว่ำก่อนนะคะแล้วจากนั้นก็ค่อยเอาขาลงข้างเตียงแล้วก็ลุกยืนขึ้นนะคะลองทำดูนะ เริ่มจากนะคะ ก่อนอื่นก็คือให้คว่ำตัวก่อนนะคะ อ่าพยายามรักษาหลังให้แอนไหวนะ จากนั้นนะคะเอาขาลงข้างเตียง นะคะโดยหลังเรายังแอนอยู่นะคะ จากนั้นเรามือยันเตียงขึ้นนะคะ อ่าแล้วค่อยๆ อ่ารักษาหลังให้แอนไว้นะคะจากนั้นค่อยๆยืนขึ้นนะคะแบบนี้ นะคะ เพียงเท่านี้นะคะคุณก็จะสามารถลุกนั่งได้อย่างสบายแล้วก็ ป้องกันภาวะที่หมอนรองกระดูกสันหลังปลิ้นยื่นเคลื่อนนะคะหรือในรายที่รักษาแล้วมันทำให้การรักษา หมอนรองกระดูกสันหลังปลิ้นยื่นเคลื่อนมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะเทคนิคง่ายๆค่ะสวัสดีค่ะ